มาแล้วครับ
ข้าวไข่เจียวแสนอร่อย
ยั่วยั่วมาแล้วครับ
รับรองชิมแล้วจะติดใจ สวัสดีครับกับผมนายนักกีฬาประธานกรรมการบริษัท
สวัสดีครับกับผม นายสุรศักดิ์จิตคุผู้อำนวยการฝ่ายผลิตครับ
สวัสดีครับกับผมนายธีรพัฒน์กระทองผู้จัดการฝ่ายจัดหาและฝ่ายผลิตครับ
สวัสดีครับกับผมนายวงศกรสุขดีรองผู้จัดการฝ่ายจัดหาและผลิตภัณฑ์ครับ
พวกเราบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์มีที่มาและความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ฟังนะครับ เราจะอธิบายให้ฟัง กิจกรรมบริษัทสร้างการดี เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโครงการโรงเรียนสุจริต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันและปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักรู้ เข้าใจคิด คิดอย่างมีเหตุผล เป็นคนเก่ง ใฝ่เรียนรู้ เป็นคนดี ซื่อตรง และมีกิริยามารยาท รู้จักทำมาหากิน ปลูกฝังค่านิยม ความสุจริตให้กับนักเรียน ให้มีจิตสำนึกของการมีคุณธรรม ไม่มุ่งหวังแต่ประโยชน์ส่วนตน และเนื่องจากโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์ของเรา ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันทุจริต จึงจะทำโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะ ห้า ประการ ให้แก่นักเรียน คือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะครับ
ครับ และทำไมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์ของเราถึงเลือกสินค้าเป็นข้าวไข่เจียวครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ข้าวไข่เจียวเป็นอาหารจานด่วนที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน ไขมัน และวิตามินอีกมากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย รสชาติอร่อย ทำง่าย และราคาประหยัด นอกจากนี้เปลือกไข่ที่เหลือใช้ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบในการผสมทำดินปลูกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ต้นไม้ได้อีกด้วยครับ
และอีกสาเหตุสำคัญที่พวกเราเลือกสินค้าเป็นข้าวไข่เจียวเพราะต้องการฝึกทักษะอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนและแก้ไขปัญหาการให้บริการจำหน่ายอาหารภายในโรงอาหารของเราด้วยครับเนื่องจากโรงอาหารของเรา มีการพักรับประทานอาหารของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายในช่วงเวลาเดียวกันจึงประสบปัญหาร้านอาหารไม่สามารถให้บริการจำหน่ายอาหารได้ทันต่อความต้องการของนักเรียนและในบางวันมีปริมาณไม่เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียนทำให้มีนักเรียนบางคนที่จะเลือกที่จะไม่รับประทานอาหารหรือเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพเช่นมาม่าต้มอีกทั้งพวกเราต้องการเพิ่มทางเลือกของเมนูอาหารให้มีความหลากหลายมากขึ้นด้วยครับ
บริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์ของเรา มีวัตถุประสงค์ดังนี้ครับ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี สอง เพื่อมีเจตคติที่ดี ต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี สาม เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านกิจกรรมของบริษัทสร้างการดี สี่ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนครับ และ ห้า เพื่อให้นักเรียนผลิตเมนูข้าวไข่เจียว เป็นรายได้เสริมระหว่างเรียน และแก้ปัญหาการบริการจำหน่ายอาหารภายในโรงเรียนให้แก่นักเรียนครับ
และบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์มีแนวทางการดำเนินงานกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ฟังนะ วิธีการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์ได้ผลิตสินค้าคือข้าวไข่เจียวมีวิธีการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนดังนี้ครับ การดำเนินงานบริษัทสร้างการดีระดับโรงเรียน สาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์หนึ่ง แต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินกิจการบริษัทสร้างการดีจำนวนหนึ่งชุด โดยมีคณะกรรมการฝ่ายต่างๆจำนวนห้าฝ่ายประกอบไปด้วย หนึ่ง คณะกรรมการที่ปรึกษา สอง คณะกรรมการอำนวยการ สาม คณะกรรมการกลั่นกรอง สี่ คณะกรรมการตรวจสอบ และ ห้า คณะกรรมการจัดทำระเบียบข้อตกลง สอง ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีแก่ครูบุคลากรนักเรียนคณะกรรมการปปชสปทน้อยและคณะกรรมการปปชสปทชุมชน สาม รับสมัครนักเรียนสมาชิกบริษัทสร้างการดี สี่ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่นักเรียนที่เป็นสมาชิกของบริษัทตามหลักเกณฑ์คู่มือการดำเนินการบริษัทสร้างการดี ห้า ดำเนินการพิจารณาเลือกคณะกรรมการตามโครงการบริษัทสร้างการดีที่กำหนดนำเสนอผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อให้พิจารณาการแต่งตั้ง หก ครูที่ปรึกษานำโครงการที่ผ่านความเห็นชอบเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง เจ็ด คณะกรรมการกลั่นกรองแจ้งมติผลการพิจารณาเพื่อให้ผู้บริหารสถานศึกษาอนุมัติ แปด โรงเรียนแจ้งผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมเพื่อให้ความยินยอมตามแบบหนังสือแจ้งผู้ปกครองตามแบบสกศูนย์สาม เก้า จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และขยายผลกิจกรรมบริษัทสร้างการดีทั้งภายในและภายนอกโรงเรียนครับ
สอง ดำเนินงานบริษัทสร้างการดีของนักเรียน หนึ่ง คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีสืบค้นข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ตามแบบสกศูนย์หนึ่ง สอง คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีเขียนโครงการตามแบบฟอร์มรายละเอียดโครงการตามแบบสกศูนย์สองนำเสนอครูที่ปรึกษาพิจารณากลั่นกรองความเป็นไปได้ของโครงการ สาม ประธานกรรมการบริษัทสร้างการดีดำเนินการยืมเงินเพื่อดำเนินงานตามแบบสัญญาเงินตามแบบสกศูนย์สี่ สี่ คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีดำเนินการผลิตสินค้า ห้า คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีดำเนินการจัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ หก คณะกรรมการบริษัทสร้างการดีดำเนินงานตามโครงการของกระบวนการบริษัทสร้างการดีตามแบบที่กำหนดได้แก่ หนึ่ง หลังจากมีการปฏิบัติงานทำกิจกรรมของคณะกรรมการบริษัทสร้างการดีแต่ละฝ่ายในบริษัทสร้างการดีเรียบร้อยแล้วเลขานุการแต่ละฝ่ายงานเขียนบันทึกตามแบบบันทึกการปฏิบัติงานตามแบบสกศูนย์ห้า สอง มีการเคลื่อนไหวด้านการเงินการซื้อการขายเกิดขึ้นเหรัญญิกดำเนินการลงข้อมูลในบัญชีเงินสดคงเหลือรายวันตามแบบสกศูนย์หก สาม ในกรณีที่ร้านค้าไม่สามารถออกใบเสร็จรับเงินได้ฝ่ายการเงินมีการใช้ใบสำคัญแทนใบเสร็จตามแบบสกศูนย์เจ็ด สี่ มีการจัดประชุมคณะกรรมการและบันทึกการประชุมตามแบบบันทึกการประชุมของคณะกรรมการตามแบบสกศูนย์แปด ห้า มีการจัดประชุมถอดบทเรียนหลังกิจกรรมเพิ่มเติมตามแบบสกศูนย์เก้า หก คณะกรรมการทุกภาคส่วนมีการวัดและประเมินผลโครงการตามแบบวัดและประเมินผลโครงการตามแบบสกสิบครับ เจ็ด คณะกรรมการปปชสปทน้อยดำเนินการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของคณะกรรมการบริษัทสร้างการดีตามแบบสกสิบเอ็ดภาคเรียนละหนึ่งครั้งและคณะกรรมการปปชสปทชุมชนดำเนินการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของสถานศึกษาตามแบบสกสิบสองปีการศึกษาละหนึ่งครั้ง แปด รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดีปีการศึกษาปัจจุบันตามแบบสกสิบสามทับหนึ่ง เก้า สรุปผลการดำเนินงานเมื่อสิ้นสุดโครงการบริษัทสร้างการดีปีการศึกษาที่ผ่านมาตามแบบสกสิบสามทับสอง สิบ มีการแบ่งปันผลกำไรตามสัดส่วนของแนวทางในคู่มือบริษัทสร้างการดีครับ
แล้วบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์มีวิธีการผลิตและกำหนดราคาขายข้าวไข่เจียวอย่างไรบ้างครับ
มีวิธีการผลิตและการกำหนดราคาขายข้าวไข่เจียวมีดังนี้ครับ การคิดเมนูและการคิดค้นสูตรให้มันเป็นข้าวไข่เจียวที่แสนอร่อย มีการทดลองอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งครับ ครั้งแรกรสชาติเค็มเกินไปและทอดไม่สุกทั้งชิ้น ครั้งที่ สอง รสชาติกลมกล่อมแต่ลักษณะเนื้อไข่ยังแข็งเกินไป ครั้งที่ สาม รสชาติกลมกล่อมลักษณะเนื้อไข่นุ่มแต่ยังคงอมน้ำมัน และครั้งที่ สี่ รสชาติกลมกล่อมลักษณะเนื้อไข่นุ่มไม่อมน้ำมัน อร่อยมากครับ ข้าวไข่เจียวของเราเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับครับ มีให้เลือกทั้งหมด สอง ราคาครับ ราคาแบบปกติคือกล่องละ ยี่สิบ บาท และแบบราคาพิเศษเพิ่มข้าวหรือหมูสับราคากล่องละ ยี่สิบห้า บาท ซึ่งได้รับความสนใจจากเพื่อนๆ และน้องๆ นักเรียนเป็นอย่างมาก ทอดขายกันแทบไม่ทันกันเลยครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
วิธีการทำนะครับ หนึ่ง ตอกไข่ไก่ใส่ภาชนะ และเติมหมูสับผงปรุงรส จากนั้นผสมให้เข้ากันครับ สอง ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วเติมน้ำมันลงไปเพียงเล็กน้อย แล้วทำการวนให้น้ำมันให้ทั่วกระทะครับ สาม เมื่อความร้อนได้ที่ทำการเทไข่ที่ผสมให้เข้ากัน ทอดจนสุก ตักวางบนข้าวสวยร้อนๆ สี่ ส่งมอบความอร่อยให้ลูกค้า แล้วเติมซอสตามใจชอบได้เลยครับ
และเรามีวิธีวางแผนจำหน่ายและประชาสัมพันธ์อย่างไรบ้างครับ
ฟังนะครับ ผมจะบอกให้เรามีการประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงและเพจโรงเรียนให้เชิญชวนนักเรียนทุกคนในโรงเรียนทราบครับ และมีการติดโปสเตอร์ตามบริเวณต่างๆภายในโรงเรียนครับ โดยจุดจำหน่ายข้าวไข่เจียวของเราจัดภายในโรงอาหารโรงเรียนของเราครับ ชื่อร้านโครงการฝึกทักษะอาชีพข้าวไข่เจียวตามสั่งครับ
นอกจากนี้เรายังมีบริการหลังการขาย มีหลักประเมินความพึงพอใจของลูกค้าที่มาอุดหนุนข้าวไข่เจียวของเรา ซึ่งผลการประเมินอยู่ในระดับดีมากครับ และพวกเราได้นำผลประเมินมาปรับปรุงคุณภาพไข่เจียว และบริการของพวกเราอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวัดเคียนประชานุสรณ์ของเรา มีการจัดสรรเงินรายได้อย่างไรบ้างครับ
เมื่อสิ้นสุดโครงการในปีการศึกษา เราจะมีการแบ่งปันผลกำไร จากการจำหน่ายข้าวไข่เจียวครับ ผลการดำเนินงานในช่วงการจำหน่ายข้าวไข่เจียว สามารถจำหน่ายได้ทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันหกร้อยสามสิบ บาทครับ และมีค่าใช้จ่ายในการซื้อวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์เป็นเงิน สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือกำไร หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบ บาท จะสรรเงินตามระเบียบของบริษัทดังนี้ครับ คืนทุนให้สมาชิกจำนวน สามสิบเอ็ด คน จำนวน แปดสิบห้า หุ้น หุ้นละ สิบ บาท เป็นเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท และคืนทุนงบประมาณบริษัทสร้างการดี สี่พัน บาท คงเหลือกำไรสุทธิจำนวน เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ
การจัดสรรผลกำไรประจำปีเป็นดังนี้ครับ หนึ่ง จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ร้อยละ ห้าสิบ เป็นเงิน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท สอง จ่ายเงินปันผลผู้ถือหุ้นร้อยละ ยี่สิบ เป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท สาม จ่ายโบนัสกรรมการร้อยละ สิบห้า เป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ห้าสิบ สตางค์ สี่ สะสมเงินทุนสำรองร้อยละ สิบ เป็นเงิน เก้าร้อยสิบเก้า บาท ห้า ค่าดำเนินการร้อยละ ห้า เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ ผู้ถือหุ้นจะได้รับเงินค่าหุ้นรวมกับเงินปันผลจำนวนหุ้นละ สามสิบเอ็ด บาท หกสิบสอง สตางค์ ผู้ที่เป็นกรรมการบริษัทจะได้รับเงินปันผลเพิ่มอีกคนละ สามสิบแปด บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ และผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารบริษัทจะได้รับเงินปันผลเพิ่มอีกคนละ ห้าสิบเอ็ด บาท หก สตางค์ครับ เป็นเชิงประจักษ์ได้ว่านักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์ได้รับการส่งเสริมและรับการสนับสนุนให้มีรายได้ในระหว่างเรียนครับ
สรุปผลการดำเนินกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีตามเป้าหมายนะครับ หนึ่ง นักเรียนร้อยละมีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดีร้อยละแปดสิบเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ สอง นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดีร้อยละแปดสิบเป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ สาม นักเรียนมีคุณลักษณะห้าประการของโครงการโรงเรียนสุจริตผ่านกิจกรรมของบริษัทสร้างการดีร้อยละแปดสิบเป็นไปตามเป้าหมายครับ สี่ นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนร้อยละแปดสิบไปตามเป็นไปตามเป้าหมายครับ และห้านักเรียนผลิตเมนูข้าวไข่เจียวเป็นรายได้เสริมระหว่างเรียนและแก้ไขปัญหาการให้บริการจำหน่ายอาหารภายในโรงอาหารให้แก่นักเรียนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
ครับและบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนวังตะเคียนประชานุสรณ์มีการต่อยอดนำเปลือกไข่ที่ได้จากการขายข้าวไข่เจียวไปแปรรูปเป็นวัตถุดิบในการผสมดินปลูกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชในแปลงเกษตรของโรงเรียนเราครับ
พวกเรา
จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ เราจะสร้างความประทับใจ
จนต้องบอกต่อ
เราจะสืบสาน
รักษาต่อยอดให้ยั่งยืน
และพวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมสุจริตต่อไปครับ
ขอบคุณครับ